สวัสดีค่ะ แฟนคลับที่น่ารักกันทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะคะ วันนี้พี่กุ้งจะมอบสิ่งสวยงามนะคะ นี่คือช้างกระนะคะ ที่พี่กุ้งนะคะได้ปลูกไว้นะคะ ประจำบ้าน งดงามดังใจนะคะ ช่วงนี้เขากำลังออกดอกนะคะ ช้างกระนี่นะคะ เขาจะออกดอกปีละ1ครั้งเท่านั้นนะคะ แฟนคลับ นี่นะคะ นี่เป็นช้างกระนะคะ จะเป็นสีขาวล้วนเลยนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ แฟนคลับพี่กุ้งเนี่ยก็มีความประทับใจนะคะ ในการที่พี่กุ้งเป็นคนที่ชอบความสวยความงามนะคะ ของธรรมชาติก็คือต้นไม้แห่งชีวิตเป็นราชินีแห่งดอกไม้ที่สวยที่สุดในโลกเราเลยนะคะ เป็นธรรมชาติจัดสรรนะคะ ให้เราได้มาชื่นชมนะคะ นี่คือช้างกระนะคะ แฟนคลับ1ปีมีครั้งนะคะ นี่นะคะ เป็นไงคะ นี่ช้างกระสีขาวนะคะ นี่สวยงดงามนะคะ กลิ่นของเขานะคะจะหอมโหยหวนเลยนะคะ ออกหอมละมุนละมุนนะคะ ยิ่งช้างกระมารวมตัวกันนี่นะคะ ยิ่งหอมนะคะ เป็นมหาเสน่ห์โดยตรงนะคะ นี่คือ ลำต้นของเขานะคะ เขาเป็นกล้วยไม้กาฝากนะคะ แฟนคลับ นี่อยู่แบบธรรมชาติกินน้ำค้างนะคะ ยามค่ำคืนนะคะ ส่วนมากเขาก็จะออกดอกนี่นะคะ ประมาณเดือนนะคะ ตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภานี่แหละค่ะ แฟนคลับ นี่แหละค่ะ เขาจะออกราวๆนี้นะคะ นี่สวยไหมคะแฟนคลับนะคะ สีของเขาก็จะบานสวยช้างกระนะคะ แล้วก็เป็นเกสรของเขาก็จะมีออกสีปนส้มหน่อยๆนะคะ เห็นไหมคะ คนไหนที่ชอบนะคะ นี่หอมมากเลยนะคะ เพราะว่าพี่กุ้งจะปลูกในโซนเดียวกันนะคะ ของช้างกระกลิ่นของเขาเนี่ยจะหอมระมุนระไมมากเลยค่ะ อันนี้ก็ออกได้ประมาณ2เดือนแล้วนะคะ แฟนคลับดูสิคะ เขายังสวยงดงามอยู่เลยนะคะ1ปีมีครั้งคุ้มค่านะคะ นี่ค่ะ พี่กุ้งก็บำรุงไม่ยากนะคะ แฟนคลับเขาเป็นกล้วยไม้กาฝากนะคะ เราก็ทำขอนไม้นะคะ พี่กุ้งจะบอกวิธีเลยนะคะ ก็คือเราทำขอนไม้ที่ตายแล้วนะคะ แฟนคลับแบบนี้ค่ะ พี่กุ้งก็จะรวมกันนะคะ แล้วก็ขุดดินลงไปนะคะ นี่นะคะก็ยึดไว้เลยนะคะ แฟนคลับจากนั้นมาเราก็เตรียมนะคะ ก็คือ กล้วยไม้ช้างกระนะคะ นี่ค่ะ เกาะตีตะปูน็อกเลยนะคะ กับตะปูนะคะ อย่างนี้เนี่ยพี่กุ้งตีตะปูตอกนะคะ แล้วเราก็ยึดช้างกระนะคะ เพื่อให้เขา มาเกาะนะคะ เขาเป็นไม้กาฝากนะคะ หรือเราจะทำแบบเกาะไปตามธรรมชาติต้นไม้ทั่วไปก็ได้นะคะ แต่พี่กุ้งจะทำสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ แล้วพี่กุ้งก็ ให้ปุ๋ยเขาด้วยนะคะ แฟนคลับแล้วก็หมั่นรดน้ำนะคะ แล้วเราก็ควรจะปลูกไว้ใกล้ๆไม้ร่ม แต่พี่กุ้งจะปลูกไว้กับ ต้นหมากนะคะ แฟนคลับนี่ให้หมากเขาคุมนะคะ ไม่ให้แสงแดดจัดจ้านมากนะคะ นี่ค่ะ เพราะว่าต้นช้างกระเนี่ยเขาจะไม่ค่อยชอบแสงแดดสักเท่าไหร่นะคะ แต่เราก็จะให้ปลูกใกล้ๆกับต้นหมากให้มีไม้ล้มนะคะ เป็นแบบไม่ร้อนมากนะคะ ไม่แดดมากนะคะ ให้เขาอยู่แบบธรรมชาติ และพี่กุ้งก็จะเป็นแบบรวมกับกล้วยไม้ทั่วไปนะคะ นี่กล้วยไม้สีม่วงสวยไหมคะแฟนคลับ นี่ ตื่นเช้ามานะคะ เห็นบรรยากาศนะคะ นี่ก็กล้วยไม้สีสันนะคะ ให้มาแซมๆกับต้นไม้กล้วย ช้างกระนะคะ กล้วยไม้ช้างกระ พี่กุ้งก็จะมีปุ๋ยไว้ข้างบนเสานี่ไงคะแฟนคลับเนี่ยผสมน้ำหน่อยนะคะ แล้วก็เขย่าเขย่าแล้วก็ขีดสเปรย์ให้เขานะคะ อาทิตย์หนึ่งก็ทำสัก2 ครั้งนะคะ แฟนคลับนะคะ แล้วก็ฉีดตามโคนเขานี่นะคะ แล้วก็ส่วนมากเขาก็จะออกนะคะเขาก็จะออกตรงไปปลายยอดตรงนี้ค่ะ แฟนคลับเขาจะออกตรงนี้โซนนี้นะคะ อย่างนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวให้แฟนคลับที่น่ารักได้ดูเห็นไหมคะเขาจะออกตามโคนนะคะ ตรงก้านเขาเลยนะคะ แฟนคลับนี่สวยงดงามนะคะ บ้านพี่กุ้งก็อยู่แบบธรรมชาตินะคะ ร่มรื่นนะคะ อยู่กับความสวยงามนะคะ คนไหนนะคะ คิดอยากจะลองปลูกช้างกระได้เลยนะคะ1 ปีมีครั้งนะคะ หอมกลิ่นเขาหอมแบบ เดี๋ยวพี่กุ้งสัมผัสก่อนนะคะ เนี่ยกลิ่นเขาหอมมากๆ บอกไม่ถูกนะคะ ว่ากลิ่นแบบไหน แต่ว่าชวนเสน่ห์หลงไหลมากเลยค่ะ นะคะ คนไหนเป็นภูมิแพ้เกสรน่ะ แค่เราดมช้างกระนี้ก็สดชื่นนะคะ ไม่มีการแพ้นะคะ เพราะเขาเป็นแบบธรรมชาติจริงๆนะคะ อยากให้แฟนคลับที่น่ารักได้มาดูนะคะ ความสวยความงามนะคะ แล้วพี่กุ้งก็ จะปลูกนะคะตาม ใกล้ๆกับต้นหมากนะคะ ต้นหมากนี่คือต้นหมากที่เราเคี้ยวนะคะ นี่ค่ะ นี่คือต้นหมากที่พี่กุ้งปลูกไว้นะคะ ไว้กันแดดนะคะ ไว้กันแดดนะคะโซนนี้เห็นไหมคะ นี่คือสวนหน้าบ้านพี่กุ้งนะคะ เดี๋ยวเราเดินมานะคะ เข้ามาที่ต้นหมากนะคะ นี่ค่ะ นี่ตรงนี้ก็มีช้างกระนะคะเขาจะออกเรื่อยๆช่วงนี้เขาจะออกบังเอิญตรงนี้มีผึ้งนะคะแฟนคลับ บ้านพี่กุ้งมีผึ้งโพรงนะคะเขามาอยู่อาศัยเห็นไหมคะเดี๋ยวพี่กุ้งค่อยๆเดินนะคะแต่พี่กุ้งไม่เคยโดนต่อยหรอกค่ะแฟนคลับแต่ก็ไม่อยากไปทำร้ายเขาเนาะ อย่าต่อยพี่กุ้งนะพี่กุ้ง จะอัดคลิปช้างกระนะคะ นะคะแฟนคลับนี่เห็นไหมคะ โซนนี้นะคะช้างกระออกเยอะเลยค่ะ นี่ค่ะช่วงนี้นะคะแล้วก็ลำต้นเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะแฟนคลับ นี่พี่กุ้งก็จะใช้โครงเหล็กแบบนี้นะคะ อันนี้ยังไม่ออกนะคะแฟนคลับเดี๋ยวสักระยะหนึ่งนะคะเขาก็จะช่วงนี้เป็นหน้าฤดูของช้างกระนะคะ เดี๋ยวพี่กุ้งก็จะพาแฟนคลับมารับชมบ้านพี่กุ้งจะเป็นบ้านสวนนะคะแฟนคลับนี่ ชอบปลูกต้นไม้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็พี่กุ้งก็ชอบปลูกเฟิร์นสบายนางนะคะ นี่ค่ะ เป็นเอกลักษณ์เลยนะคะเฟิร์นสบายนางนะคะ รอบบ้านเลยนะคะแล้วก็นี่ตอนนี้ท่านได้ยินเสียงนกเขาร้องไหมคะเป็นเสียงแบบธรรมชาติมากเลยค่ะ นี่ก็บ้านสวนนะคะที่พี่กุ้งพักนะคะ บ้านพี่กุ้งมีอยู่ประมาณ3หลังนะคะแฟนคลับ อีกหลังหนึ่งก็จะเป็นหลังบ้านสวนหลังนี้เป็นหลังที่พี่กุ้งผ่อนคลายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นชำมะเรียงนะคะนี่ที่พี่กุ้งไร้สดไปนะคะชำมะเรียงเห็นไหมคะ นี่ค่ะออกดอกเยอะเลยนะคะชำมะเรียงนะคะลูกของเขาก็จะเป็นออกสีม่วงปนเทาปนม่วงนะคะดำนะคะ ตอนนี้ก็ออกดอกเต็มต้นเลยนะคะอันนี้ชำมะเรียงนี่เป็นพุ่มๆสวยแล้วก็รับประทานอร่อยมากนะคะมีรสหวานฝาดนิดๆนะคะ ดูผีเสื้อสิคะแฟนคลับผีเสื้อสวยมากเลย เป็นธรรมชาตินะคะนี่เป็นต้นหมากนะคะพี่กุ้งให้แฟนคลับมาดูบรรยากาศนะคะ บ้านสวนพี่กุ้งเองจ้านะคะแล้วเราก็เดินเข้ามาโซนของกาแฟนะคะแฟนคลับ อันนี้ก็จะเป็นเฟิร์นสบายนางนี่ก็ปลูกไม่ยากนะคะแฟนคลับเฟิร์นสบายนางนะคะนี่ นะคะก็ป้องกันแสงแดดแล้วก็ทำให้วิวทิวทัศน์บริเวณบ้านเรานะคะ สมบูรณ์นะคะ ด้วยพันธุ์ป่าไม้นะคะ นี่ก็แซมด้วยต้นพริกนะคะแฟนคลับนี่ต้นพริกนะคะ ที่บ้านพี่กุ้งก็ปลูกพริกกินเองนะคะเราไม่ต้องไปซื้อนะคะไร้สารเคมีนะคะเห็นไหมคะดกไหมคะแฟนคลับ นี่นะคะต้นพริกที่บ้านเลยนะคะ พี่กุ้งก็จะใช้ปุ๋ยขี้วัวขี้ควายแล้วก็เศษอาหารที่เรากินนี่แหละค่ะเราก็ไปบำรุงเขานะคะ เราเอาแบบธรรมชาตินี่พี่กุ้งจะพาแฟนคลับมาดูขี้วัวขี้ควายนะคะ นี่เห็นไหมคะ นี่แหละค่ะแล้วก็เศษอาหารที่เรากินไม่หมดนี่แหละค่ะเขาก็จะดกอย่างนี้เลยนะคะ เมล็ดเขา เดี๋ยวให้แฟนคลับที่น่ารักมาดูเลยนะคะ นี่ช้างกระนะคะ นี่ช้างกระ โซนนี้เลยนะคะ แฟนคลับ อึ๊บ นี่ละค่ะ นี่ก็เพิ่งออกดอกโซนนี้จะเป็นช้างกระ ผสมสีม่วงหน่อยนะคะ เป็นไงคะ มีลายจุดสวยนะคะ เมื่อกี้พี่กุ้งก็ให้ดูเป็นช้างกระสีขาวล้วนเลยนะคะ นี่เป็นช้างกระออกสีม่วงนะคะ นี่เพิ่งออกเหมือนกันนะคะ แฟนคลับ นี่นะคะ พี่กุ้งก็จะปลูกไว้นะคะ ตามโซนกาแฟนี่แหละค่ะ แฟนคลับ บ้านพี่กุ้งก็สไตล์ นะคะ นี่ นะคะ นี่ก็ช้างกระนะคะ แต่ยังไม่ออกดอกนะคะ ส่วนนี้ออกแล้วค่ะ นี่เห็นไหมคะ เป็นช้างกระสีม่วง เกสรเขาก็สีม่วงสวยนะคะ แฟนคลับ นี่สวยงามมากเลยนะคะ นี่ค่ะ พี่กุ้งก็จะปลูกใต้ตรงต้นหมากหน่อยนะคะ แฟนคลับ ออกเป็นสองพุ่มเลยนะคะ เดี๋ยวพี่กุ้งดูให้ ปึ๊บ นะคะ นี่ค่ะ ก้านหนึ่งนะคะ ก็จะออกสองช่อนะคะ แฟนคลับ ว้าว ดูสิคะ ดูสิคะ แฟนคลับที่น่ารักกันทุกท่าน โอ้โห เป็นไงคะ นี่ละค่ะ งดงามนะคะ เป็นช้างกระสีม่วงนะคะ สวยนะคะ แล้วก็ตามดอกของเขาจะมีสีขาวปน แล้วก็สีม่วงปนแซมๆ ด้วยธรรมชาติที่งดงามจริงๆนะคะ พี่กุ้งก็มีความสุขนะคะ ในการที่เราได้ปลูกแล้วเราก็คอยเอาใจใส่นะคะ นี่เขาจะเป็นพุ่มๆแบบนี้นะคะ ห้อยลงมาเป็นพวงๆเลยนะคะ แฟนคลับนะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะ พันธุ์ช้างกระมีหลายสายพันธุ์นะคะ แฟนคลับนะ นี่ค่ะ ขาวล้วนก็มี แล้วก็มีขาวปนม่วงก็มีนะคะ แล้วก็มีช้างกระสีแดงก็มีบังเอิญ ช้างกระสีแดงก็คือเขาเกิดมาตั้งแต่เดือนออกดอกตั้งแต่เดือนตุลาแล้วค่ะ แล้วก็หมดไปนะคะ วันนี้ก็เลยได้มามีโอกาสนะคะ ให้แฟนคลับที่น่ารักทุกท่านได้เห็นช้างกระนะคะ ที่สีสันงดงาม และกลิ่นหอมบริสุทธิ์มากๆนะคะ นี่แหละค่ะ ธรรมชาติบ้านพี่กุ้งนะคะ ก็จะแซมๆต้นไม้หลากหลายนะคะ แฟนคลับ ได้ยินเสียงนกเขาไหมคะ ก็ขอขอบพระคุณแฟนคลับที่น่ารักกันทุกท่านนะคะ ก็รีบรีบเอามาปลูกด่วนเลยนะคะ ช้างกระนะ บ้านเราก็จะดูสวยงามนะคะ มีเสน่ห์นะคะ หลากหลายนะคะ คนไหนที่ชอบปลูกต้นไม้คนคนนั้นก็ถือว่า เป็นคนที่จิตใจดีมีเมตตานะคะ อ่อนโยนนะคะ คนที่รักต้นไม้จริงนะคะ แฟนคลับ ขอให้แฟนคลับที่น่ารักทุกท่านที่เข้ามากดไลค์กดชอบทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศ ขอให้มีความสุขกายสุขใจกันทุกท่าน รับแต่สิ่งดีๆนะคะ เรามาชมช้างกระนะคะ กล้วยไม้ช้างกระที่งดงาม ดังราชินีนะคะ สวยที่สุดเลยนะคะ เป็นแบบธรรมชาติ ขอบพระคุณอย่างสูงจ้า บ๊ายบาย บ๊ายบาย